สวัสดีครับสวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะอยู่กับคุณนสำรานรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะสวัสดีค่ะพี่สำรานค่ะสสวัสดีครับวันนี้วันศุกร์จับตาอะไรดีคะโอ้ก็เรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองยังอยู่กับแรงระเบิดจากฟรัมไหมคะแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวนะ <laughs> นะ ก็เราต้องมาหาทางออกช่วยกันแหละ,ค,ะค่ะช่วยประเทศกันหน่อยรัฐบาลจะไปพูดคุยเจรจากับทางสหรัฐอย่างไรเพือ่อให้ใหทิศทางมันเบาลงเรื่องของสงครามภาษีนะคะใช่ใช่เราจะคุยกับอดีตประธานผู้แทนการค้าไทยท่านหนึ่งนะฐานะก็ตอนนั้นก็เทียบเท่ารองนายกแหละ,ะรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชารชีวะนะครับเป็นอดีตสสหลายสมัยด้วยนะครับแต่วันนี้ไม่สังกัดพรรคไหนแล้วค่ะ คุณเกียรติสิทธิอมอตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณเกียรติครับสวัสดีครับคุณหมิวคุณสำราญและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับครับก็อย่างที่น้องหมิวเกริ่นไปแล้วว่าแรงระเบิดจากทรัมป์เนี่ยนะมันก็แรงแผ่นดินไหวทั่วโลกคุณเกียรติในฐานะได้มีประสบการณ์เรื่องนี้จะคิดว่ามีอะไรจะแนะนํารัฐบาลด่วนจี๋เลยคุณเกียรติจะหาทางออกอย่างไรรับมืออย่างไรจริงๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ย แล้วก็ไปมีมาตร,รการไปจัดการกับเม็กซิโกแคนาดาและประเทศจีนเนี่ย <c oughs> ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนี่ยความจริงทุกประเทศควรเชิงรุกละถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับผมจะไปร้องให้ WTO มีการประชุมด่วนอ้อ้องทำไมคะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดมันผิดกับกติกาขององค์การการค้าโลกที่เราร่วมกันตัง้งฮะ อ,อเมริกาก,ก็มีส่วนร่วมในการตั้ง WTO ฮะคะครับประเทศไทยก็มีส่วนร่วมครับดังสิ่งที่ทําอยู่ดีๆทําตามอ,อําเภอใจละอแสดงว่าสิ่งที่รัฐบาลของสหรัฐเองในอดีตโดยประธานาธิบดีคนอื่นดําเนินการมาทั้งหมดไม่สนใจแล้วอืมเอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงครับเถ้าเราไปไร้อง<ะ>อไปร้องแบบ WTO นี่อเมริกาซ้ำาจะไม่ยิ่งเอาหนักหรยอะคุณเกียรติ ก็ลองดูสิฮะก็ลองดูสิครับอย่างตามที่สุดเราต้องมีพวกครับเราต้องหาพวกรถแบบยักษ์นี่รบคนเดียวได้ไหมครับก็ยากค่ะต้องมัดรวมกันต้องหาเพื่อนเนาะต้องมัดรวมกันค่ะนะนั่นข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองเนี่ยระหว่างอาเซียนกันเองเนี่ยได้รับผลกระทบทุกคนนะครับค่ะครับแล้วเรานั่งเฉยๆเรามีอาเซียนไว้ทําอะไรครับอ๋อต้องจับมืออาเซียนในอาเซียน ใช่ฮะนนพูดกันด้วยเสียงที่มีน้ำหนักไม่ดีเหรอครับอันนี้ตรงอาจารย์พิจิตรสีแสงนําแนะนําเลยนะนท่องเหมียวอาจารย์พิจิตรแนะนําอย่างนี้อาเซียนต้องจับมือกันค่ะือจ,จับมือกันเนี่ยไม่ใช่จับมือกันหน่อมแนมนะโอเคมันเรื่องนี้มันซีเรียสแล้วฮะครนะฮะ,ะ,ฮะทีนี้มันต้องกลับมาดูเหมือนกันว่าเอ๊ะไอที่เขาทาเนี่ยจริงๆแล้วมันส่งผลกระทบกับใครบ้างครับนะฮะประการแรกเลยนะครับ การขึ้นภาษีของประเทศตัวเองเนี่ยภาษีนําเข้าเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับของข้าของที่เข้าไปในประเทศแพงขึ้นทันทีครับใช่ไหมครับใช่ใชไม่จําเป็นต้องตอบโต้เลยนะครับอืมเขาทําสิ่งเหล่านี้คนอเมริกันเองเนี่ยไม่สามารถจะอินระยะยอมรับได้ฟังดูแรก,แรก ตอนที่ตัวเองไม่ได้รับผลกระทบก็คงจะพอชอบเหมือนกันเอ๊คนนี้นักสู้นะอืแต่พอตัวเองต้องซื้อของแพงทุกวันทุกวันทุกวันรายได้เท่าเดิมเนี่ยครับมันอยู่ไม่ได้ครับอแต่ทรัมป์เขาก็บอกนะฮะว่าทั้งผู้ต้องกการแ,จจและผูบนะ้บริโภคอยู่ไม่ได้ครับเมื่อกี้ท้องเบวว่าไงนะทรัมป์เขาบอกว่าเขารู้ค่ะว่าคนอเมริกันจะต้องใช้ของแพงขึ้นแต่มันเจ็บแล้วมันจะจบนะคะ<อ>คุณเกียรติ <laughs> ก็ทรัมป์เขาพูดอย่างนั้นฮะเพราะเขาเขาเขาเดินถนนเส่นนั้นละค่ะอนะฮะแต่เชื่อสิครับประชาชนโดยเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยไม่มีทางเอาเลยนะฮะไม่มีทางอยู่ได้เลยนะครับครับเราไม่จำเป็นต้องตอบโต้อะไรเลยะฮะนั่งเฉยๆแต่เราบอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดกับกติกาที่เราเคยตกลงกันไว้เมื่วามาอวานเ้วไม่ได้ขั้นในเบื้องต้นนะครับครับ แต่ผู้ประกอบการของเราเองได้รับผลกระทบไหมได้รับครับได้รับผมได้รับโทรศัพท์จากคนที่อยู่ในรายการที่ส่งสินค้าไปสหรัฐแล้วโดนขึ้นภาษีนะเขาบอกไม่รู้จะทำยังไงตรงนี้ฮะรัฐบาลต้องทำสองเรื่องเรื่องแรกก็คือว่าต้องไปเจรจากับสหรัฐว่าอยู่ดีคุณอยู่ในลิสต์เหล่านี้มาจากไหน ให้เขาชี้แจงครับเขาเองต้องเป็นคนชี้แจงว่าคุณอยู่ดีๆมาบอกรายการเหล่านี้มันอยู่ในลิสเพราะอะไรแลวมันผิดกติการตรงไหนต้องให้เขาชี้แจงนะครับอันที่สองต้องช่วยกลุ่มผู้ประกอบการเหล่านี้หาตลาดอื่นตลาดใหม่ทันทีทันทีนะครับมไม่ใช่นั่งเฉยๆเ,เพราะฉะนั้นพอมาถึงตรงนี้อ่ะถามผมว่า หลายคนนะฮะชอบบน่นถ้าพูดกันในกระทรวงเนี่ยก็บอกว่าโอ้ตลาดใหม่มันใช้เวลานะหายากนะครับผมก็จะบอกเลยครับประสบการณ์ผมเนี่ยผมพาคณะผู้ประกอบการบินไปลาตินอเมริกาเนี่ยเชื่อไหมครับไดออเดอร์กลับบ้านเลยอ๋อฮะได้คําสั่งซื้อกลับบ้านเลยครับก็เห็นคุณพี่ชัยพาณิชก็บินอยู่บ่อยนะคุณเกียรติผมก็ไม่รู้ก็บินไปไหนฮะก็ไม่เห็นประกาศนะครับว่ามันเป็นการจับคู่ธุรกิจไหมมันเป็นการ คุณนลินีก็เพิ่งไปสหรัฐมาฮะหลังจากที่ทรัมป์ก่อนที่ประกาศแค่อาทิตย์สองอาทิตย์แต่ไม่เคยมีแถลงออกมาเลยครับว่าอืมได้อะไรมาฮครับออ๋ตลาดใหม่ตลาดใหม่ในจัังหวดที่หลายประเทศก็โดนกีดกันด้านภาษีแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนไปออกันเป็นคอขวดไหมคุณเกียรติคะไม่ครับเพราะเราผลิตไม่เหมือนกันฮะเชื่อไหมครับผมผมผมไปปานามา ไม่มีใครเคยคิดว่าจะมีออเดอร์จากปานามาใช่ไหมครับครับครับตอนนั้นได้รับออเดอร์ประกอบอ,อคอมพิวเตอร์อุปืรล้านเครื่องคนระครับเป็นเงินเท่าไหร่ดีเห็นไหมครับครับมันมียังมีช่องว่างของตลาดอยู่เยอะแยะครับที่บราซิลตัดชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยได้ทันทีเลยนะครับครับ ไดออเดอร์สันทีสหรัฐตอนนั้นเข้าไปที่สหรัฐบอกว่าโอ๊ยมีตลาดเก่าอืมแต่ก็ไดออเดอร์ครับเอาว่าตลาดใหม่หาได้แน่นอนหาได้แน่นอนได้แน่นอนฮะแล้วก็สิงทอเนี่ยแต่ต้องทําให้เป็นนะเลือกคนที่ใช่นะอ๋อเลือกคนที่ใช่นะฮะครับเพราะว่าอย่างอย่างเม็กซิโกเนี่ยผมเคยไปเคยเคยมีทีมส่งไปเนี่ยเขาบอกพาสิงทอไปสิงทอบอกไม่ยอมไปนะครับผมไม่รู้จะสู้จีนยังไงราคาไม่เท่าอืมหารู้ไหมว่า เม็กซิโกมีนโยบายซื้อหลากหลายประเทศครับเขาไม่ซื้อแห่งเดียวไปก็ขายได้เลยเหมือนกันฮะคุณเกียรติครับเรียนถามนิดหนึ่งต้องทำการบ้านนะเรียนถามนิดหนึ่งมาตรการอย่างที่ท่านพี่ชัยคลังให้สัมภาษณ์เมื่อวานก็บอกว่ามาตรการหนึ่งที่เราจะใช้น้องหมิวก็คือว่าเราก็เพิ่มการนําเข้าสินค้าอเมริกาหน่อยเพื่อลดความได้ดุลจะตอบโจทย์ได้ไหมอเมริกาจะเห็นใจเราไหมมาตรการนี้นี่ ไม่มีทางเลยครับคือหลักคิดนะ,ะถ้าบอกว่าผมค้ากับทุกประเทศผมต้องได้ดุลกับทุกประเทศเนี่ยนะครับอ,อาจารย์ของสหรัฐเองก็ไม่เคยสอนวิธีนี้นะฮะอาจารย์เศรษฐศาสตร์ไม่คุณคุณพิชัยบอกว่าเราจะลดการได้ดุลจากอเมริกาก็ใช่ไงฮะเพราะาอเมริกาบอกว่าคุณอะเกินดุลกับฉันะนะฉันไม่เอาต้องมีมาตรการมาก็เคยขึ้นภาษีนะฮะแต่เนี่ย มันมันหลอกเด็กพอได้นะคุณรัมบานนักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยเวลาเราค้าเนี่ยเราอยากให้ประเทศเกิดดุลใช่จะได้มีเงินเหลือคะนะครับแต่เราไม่ได้บอกว่าทุกประเทศที่เราค้าด้วยต้องเกินดุลมันไม่ใช่ฮะมันไม่มีทางเป็นไปได้ในชีวิตจริงครับทีเนี้่เอาเวลาจํากัดแล้วทีนี้นี่คือสังคมอยากเห็นตอนนี้อยากเห็นพี่ชัยยกกำลังสองคือทั้งพาณิชย์ทั้งคลังเนี่ยนะ จับมือร่วมกันนายกอยู่ตรงกลางแล้วแถลงมาตรการแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เรามีปลักระรวงพาณิชย์รับงานเจรจากับเมริกาเป็นหลักมันเป็นเรื่องที่น่ารนทดไหมคุณเกียรติมาถูกทางไหมคะถูกทางไหมแบบนี้นี่มันมันมันติดอยู่แล้วครับเราไปคุยกับคนที่เขาเล่นงานเราเนี่ยต้องคุยไหมต้องคุยฮะแต่ต้องคุยในระดับที่เหมาะสมในจังหวัที่เหมาะสมนะครับที่เหมาะสมด้วยแต่เราเองในเรื่องนี้ในเมื่อเขาทําผิดกฎ WTO ชัดเจนมาก นะครับผมยังยืนยันนะครับเราต้องขอให้มีการประชุมด่วนที่ WTO เพื่อหาพวกพวกและมันเป็นโอกาสที่จะได้พวกมาร่วมกันในการดําเนินการกับสหรัฐนี่นี่แนวทางของคุณเกียรติสิทธิเทียมมอนนะครับอดีตประธานผู้แทนการค้าไทยยืนยันแนวทางนี้นะคุณเกียรตินะค่ะอ๋อและต้องช่วยช่วยดูแลคนที่ได้รับผลกระทบทันทีทันทีนะครับอืม ทันทีครับททันีเรียกประชุมสิครับเออเออแล้วทำไมไม่ประชุมกับกรลอ่ะครับนั่นสิโอเคครับมันเป็นเรื่องที่กระทบภาคเอกชนนะไม่ใช่เรื่องรัฐบาลคนเดียวที่ต้องทำงานประชุมกรลอเลยตอนนี้นาทีนี้ประชุมด่วนจริงใช่ครับอะลครับคุณเกียรติพรรคกกรอเขาก็แถลงมาแล้วว่าควรจะต้องทําอะไรยังไงําไม่ไม้ไปคุยกับเขาครับเอาตามนี้ก่อนคุณเกียรติกราบขอพระคุณวันนี้ครับคุณเกียรติขอบพระคุณนะคะับดีครับคุณเกียรติสิทธิอมรค่ะอดีตประธานผู้แทนการค้าไทย ก็เป็นข้อแนะนาําที่น่าคิดเหมือนกันนะอย่าสู้คนเดียวค่ะอย่าสู้คนเดียวต้องจับมือกันสู้ค่ะนะแล้วก็ต้องหาทางออกหาตลาดใหม่ให้กับผู้ประกอบการด้วยนะคะ<ม>เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามปมร้อนการเข็นคาสิโนท่ามกลางกองทุกขของพี่น้องประชาชนครับจะกลายเป็นไฟเผารัฐบาลหรือไม่ครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะบ้านมือสองใกล้สถานีรถไฟฟ้าลาดบินทาใครที่สนใจราคาถูกฟังทางนี้เลยนะครับ บ้านหลังนี้เนี่ยตกแต่งแบบเหมือนอยู่คอนโดห้องนอนชั้นสองเนี่ยใหญ่กว้างขวางทะลุไปยังห้องแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ํานในตัวส่วนชั้นล่างนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องรับแขกมีห้องครัวไว้ปรุงอาหารจอดรถในบ้านได้1นึ่งคันนะครับบ้านหลังใหญ่17ตารางวามีพื้นที่ใช้สอยกว่า100ตารางเมตรนะครับราคา2 8 0ล้าน8 ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คือตารางเมตรละ2 8 0 0 0เท่านั้นเองราคานี้ถ้าไปซื้อคอนโดติดกับรถไฟฟ้าบอกเลยว่าหาไม่ได้เพราะว่าคอนโดใกล้รถไฟฟ้านี้ราคาตารางเมตรละแสนอัพขึ้นไปแต่บ้านหลังนี้เนี่ยราคาตารางเมตรละแค่2 8 0 0 0เท่านั้นเองอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าลาดินทาและที่สาคัญอยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดคือยิ่งอยู่บ้านราคาบ้านก็ยิ่งดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเดิมเนี่ย เขาเคยอยู่เขานักบ้านหลังนี้มากแต่พออยู่แล้วผู้ตรงๆกิจการการค้าเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมีเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่กว่าก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่บ้านหลังนี้รับรองว่าคุณอยู่แล้วรวยของจริงสนใจนะครับโทรศัพท์มาที่เบอร์0813351011หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับสนใจไปดูบ้านหลังนี้ราคา2ล้า8ติดกับสถานีรถไฟฟ้ารามอินทรา เรียกได้ว่าซื้อปุ๊บจ่ายเงินปุ๊บเดินเข้าไปอยู่ได้เลยคุณจะรู้สึกว่าคุณอยู่ที่คอนโดพิเนียมใกล้สถานีรถไฟฟ้าอย่างไหนอย่างนั้นเลยจริงๆ